ふむふむ。
สวัสดีนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับแบบ Genshin Impact เหมือนเดิมเนาะ พอดีมีคนขอ quest วิธีทำอ่าหอกมานะครับผมมีคนขอมาค่อนข้างหลายคอมเมนต์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยจะมาทำให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเริ่มการรับ quest หอกเนี่ยคือเราจะต้องไปเก็บอันนี้มาก่อนนะครับผมเขี้ยวเป็นเขี้ยวมังกรนะครับทางใน map เนี่ยมันจะมีทั้งหมด ที่เขี้ยวมังกรมาอยู่กับพื้นเนี่ยทั้งหมด สี่ จุดนะครับเราไปเก็บจุดไหนก็ได้นะครับ ออกมา หนึ่ง อันเพื่อเป็นการเปิด quest นะครับผม มันจะมีจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้นะครับผม แล้วก็ตรงโครงกระดูกมังกรเลยนะครับผมตรงใกล้ๆหัวใจอีกหนึ่ง หนึ่งเขี้ยวนะครับผมก็คือผม เก็บมาจากตรงนี้จุดแรกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะเก็บมาจากจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็มันก็จะให้ไปหาอีกสามเขี้ยวมานะครับ ก็คือผมเก็บจากตรงนี้เนี่ยเริ่มแรกมันก็เลยให้ไปหาอีกสามอันนะครับ มันก็จะใบ้มานะครับผม พอเราเก็บมาแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราไปถามนักวิจัยที่ค่ายนะครับผมนะ นี่นะครับผมเขี้ยวมังกรเขี้ยวประหลาดนะครับ ก็คือถ้าเราเก็บมาได้หนึ่งชิ้นแล้วเนี่ย มันจะให้มาถามนักวิจัย
急がないと。
ที่ท่านะครับผมก็คือไอริส
この状況は思ったより厄介。
นะครับผมเมื่อเราคุยกับไอริสเสร็จเนี่ย แล้วก็มันจะให้มาคุยต่อกับช่างตีเหล็กคนนี้นะครับผมว่าจะสามารถเอาไปทำอะไรได้ไหม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราคุยเสร็จเราก็จะได้ quest นี้มานะครับผมคมเขี้ยวนี่นะครับผมก็คือจะเป็น quest ที่เราปลดล็อกหอกเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูจุดแรกที่ผมเก็บเขี้ยวมาเลยแล้วกันนะครับผม ก็ให้เพื่อน teleport มาตรงนี้นะครับผมตรงโครงกระดูกมังกรตรงนี้เนาะใกล้ๆนี้นะครับ
急がないと。
นี่นะครับผมก็มาบินมาตามในคลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็วิ่งเข้ามานะครับ ตรงใกล้ๆหัวใจมังกรตรงนี้นะ นี่นะครับมันจะมีเขี้ยวปักอยู่ตรงนี้นะครับผม แถวๆหน้าหัวใจนี่แหละนะครับผมมีเขี้ยวปักอยู่แต่ผมเก็บมาแล้วนะครับผมเก็บแล้วก็ไปเปิด quest มาแล้วเนาะนี่นะครับผมผมเก็บมานะ ก็นั่นแหละนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้เปิด quest ก็ไปเก็บตามที่ผมบอกเลยนะครับมาเก็บตรงนี้แล้วก็ไปคุยกับไอริสเสร็จแล้วก็ blacksmith นะครับผมหลังจากนั้นก็จะได้ quest นี้มานะครับ ก็คือมันจะไปให้รวบรวมอีกสามเขี้ยวแล้วก็ หินนะครับผมหินตีบวกหิน หินอันนี้นะครับผมมาห้าสิบก้อน Star Silver นะครับผมซึ่งผมไปเก็บมาแล้วนะครับผมห้าสิบลูกเดี๋ยว ผมเปิด map อ่าที่ผมไปเก็บมาให้ดูเนาะ นี่นะครับผมผมก็ไปดูในเว็บนี้มานะครับ ซึ่งเป็นจุดที่อ่าแร่ตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็ไปไล่ฟาร์มมาเนาะให้ครบ ห้าสิบ ลูกนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ เว็บเนี่ยเอาไว้ในใต้คลิปแล้วกันนะครับผมส่วนใครที่อยากรู้จุดแร่นี้เนาะ ก็นี่นะครับที่เราต้องใช้ก็คือเขี้ยวสี่อันแล้วก็เป็นแร่นะครับผมห้าสิบลูกแร่ผมไปเก็บมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมจะไปพาพาไปหาเขี้ยวอีกสามอันนะครับ เริ่มแรกก็แถวนี้ก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็มาถึงบริเวณนี้แล้วนะครับ ผมวงแรกที่ผมมานะครับ ก็ให้เราสังเกตนะครับผมเนี่ยมันจะมี เป็นเขี้ยวมังกรที่มันแหลมๆออกมาจากพื้นนะครับผมจุดนี้ก็ให้เราเข้าไปเก็บเนาะ ขอเคลียร์ monster นี่ก่อนนะครับผม นี่นะครับก็มากดตรวจสอบบริเวณนี้นะครับผมก็จะได้เขี้ยวมาอีกหนึ่งอันนะครับผม
行くわよ。
เดี๋ยวไปวงที่สองเลยนะครับผม วงนี้เนาะ ก็มาถึงวงที่สองแล้วนะครับผมให้เรามาบริเวณนี้เลยนะครับผมนี่นะกลางแถวๆกลางวงเนี่ยเกาะเกาะกลางน้ำนะครับผมมันจะเป็นน้ำแข็งฟอสอยู่ตรงนั้นนะ
急がないと。
นี่นะครับมันก็จะมีอบิสเมดก่อกวนอยู่เนาะให้เราเอา ตีหินสีแดงนะครับผมมาละลายน้ำแข็งตรงเกาะกลางน้ำตรงนี้นะหินสีแดงมันอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหม เราก็ไปเอามานะครับผม อ่ามันมี เมดเอวีเฝ้าอยู่แป๊บหนึ่งนะครับผม
この件はわかるかい？股間奥義。
นี่นะครับผมผลึกสีแดงมันก็อยู่บริเวณนี้นะครับให้เราตี เก็บไปนะครับแล้วก็เอาไปส่งเอ้ยเอาไปเคาะน้ำแข็งตรงกลางน้ำตรงนั้นนะครับผม นี่นะครับก็เคาะไป ก็จะได้เขี้ยวอีกอีกอันนึงนะครับผม ก็ไปจุดต่อไปเลยนะครับผมนู่นนะมันอยู่ข้างล่างนี่นะครับ โอเคจุดนี้ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับเพราะว่าเขี้ยวเนี่ยมันจะมี
急がないと。
เอ่อฮิริโชตัวนั้นตัวใหญ่นะครับผมเฝ้าอยู่นะครับเราก็แค่ มันจะมี barrier คลุมอยู่นะครับเราก็แค่ไปฆ่าฮิริโชตัวนั้นแล้วก็ barrier ตรงนี้มันก็จะเปิดนะครับผม นี่นะครับเมื่อเรากำจัดเสร็จเนี่ย barrier มันก็จะเปิดนะครับผมอ้าวผมหนาวนะครับขอทีตรงนี้ก่อน เก็บก่อนนะครับผมลดลดความเย็นนะครับ
行こうよ。
นี่นะครับ เมื่อ barrier เปิดก็มาเก็บเขี้ยวอันที่สามได้เลยนะครับผม เราก็จะครบแล้วนะครับผม เขี้ยวสามชิ้นนะครับผม แล้วก็แร่เนาะห้าสิบลูก หลังจากนั้นนะครับผม มันก็จะให้เรา teleport กลับมาที่อ่าแคมป์ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ตามที่ quest มันบอกนะครับผมว่านี่แหละ ให้หาแร่นะครับผมห้าสิบลูก แล้วก็ไปเก็บเขี้ยวมาอีกสามอันนะครับผม ไม่รวมอันแรกที่เราเก็บมานะครับผม นี่เราก็นำมาส่งนะครับ หลังจากส่งเสร็จนะครับผม มันก็ให้ไปจุดต่อไปนะครับ บริเวณนี้นะ อ่า เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ย มันจะมี monster นะครับผม เป็นแก๊งฟาตุยเนี่ย ออกมานะครับผม อีกกลุ่มหนึ่งเนาะ
話が通じないな。うさぎ伯爵。
ก็เคลียร์ให้หมดนะครับผม เคลียร์เสร็จนะครับผมก็กดคุยอ่าคุยกับหัวใจนี่นะครับผม แล้วก็ใส่เขี้ยวลงไปหนึ่งอันนะครับผม หลังจากนั้นก็มันก็จะให้ค่าแก๊งไอ้พวกนี้เนี่ยอีกแปดตัวนะครับผม ก็เตรียมตัวกันดีนะครับผม ขออนุญาตกินยาก่อนแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับผมพอเรากำจัดทั้งแปดตัวไปแล้วนะครับ มันก็จะให้เรากลับไปกดที่หัวใจอีกหนึ่งรอบนะครับผม นี่นะครับ ให้เราเอาเขี้ยวเนี่ยกลับไปให้ blacksmith ตัวที่จะทำหอกให้เรานะครับผม นี่นะครับ ก็เอาอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย มามอบให้ได้เลยนะครับผม ซึ่งเราจะได้จาก quest มาแล้วนะครับผมก็คืออ่าวัสดุอันนี้นะครับผมตามนี้นะห้าสิบลูก แล้วก็เขี้ยวที่เราเอาไป อ่าจุ่มจุ่มกับหัวใจมาแล้วนะครับผม ก็ส่งมอบไปนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะได้หอกมาแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็จะได้เป็นหอกมาแล้วก็ แบบแปลนในการสร้างด้วยนะครับผมนี่ก็กดเรียนรู้แบบแปลนไปนะครับแล้วก็ได้หอกมาอีกหนึ่งอันนะครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ quest หอกที่ขอกันมาเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย